สวัสดีครับเพื่อนๆ อี พี ของลายเซ็นในคลิปนี้ ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมรับโชคปีใหม่ ลองปรับแก้ไขลายเซ็นดู เพื่อรับโชค ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แหละครับ เชิญรับชมนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมพศลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ อี พี ของลายเซ็นในคลิปนี้ ก็ใกล้สิ้นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่ ยังไม่มีโชค ลองปรับแก้ไขลายเซ็นดู เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ว่าปรับอย่างไรเตรียมรับโชคปีใหม่ที่จะถึงนี้แล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้น เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าดีอยู่แล้วไม่ต้องปรับ ถ้าไม่ดีลองปรับดูครับ ไม่เสียหายครับ และจะต้องใส่อะไร เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยต่อนะครับ เช่นเดียวกันครับ มีเพื่อนๆขอลายเซ็นมา หก ท่านด้วยกัน ทั้งหกท่าน เดี๋ยวรอรับลายเซ็นจากพจน์ลายเซ็นในช่องของ พจน์ลายเซ็นนะครับ ครับเพื่อนๆที่ได้ขอลายเซ็นมานะครับ ขออนุญาตพูดคุยสักนิดนะครับ เพราะว่าหลายท่านอาจจะยัง สงสัยว่า พจน์ลายเซ็นนั้นส่งลายเซ็นให้ทางไหน ปัจจุบันต้องขออนุญาตนะครับ ก็คงจะขออนุญาตส่งผ่านทางช่อง YouTube พจน์ลายเซ็น ในแต่ละ อี พี นี่แหละครับ เพื่อนๆที่ ขอมาแล้วติดต่อแล้วโต้ตอบ ทางไลน์ก็ดีหรือ ทางช่องก็ดี ในช่องที่แสดงความคิดเห็นนี่แหละครับ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามนะครับ เท่านั้นแหละครับ ผมจะปล่อยช่อง YouTube โดยประมาณนะครับ หกถึงเจ็ด วันโดยประมาณ นอกจากมีภารกิจอาจจะข้ามไป ก็อาจจะเป็น สิบ วันหรือ สิบสี่ วันอะไรทำนองนี้แหละครับ แต่โดยประมาณแล้วเฉลี่ยก็ หกถึงเจ็ด วัน ช่อง YouTube พจน์ลายเซ็นจะปล่อยมาเป็นช่วงๆ ดังนั้นเพื่อนๆที่ขอมาแล้วลองติดตามจากช่อง YouTube พจน์ลายเซ็นนะครับ ช่องพจน์ลายเซ็น กดกระดิ่งไว้ครับ เวลาผมปล่อยช่องออกมาเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับทราบแล้วก็ได้เปิด ช่อง YouTube นั้นดูว่ามีลายเซ็นของท่านไหม ต้องขอบคุณครับเพื่อนๆที่แสดงความคิดเห็นนะครับ บางท่านก็ขอประเด็นต่างๆมานะครับผมก็พยายามจะทยอยจัดให้กับเพื่อนๆแล้วครับ เพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เพื่อนบางท่านยังยังพะวงนะครับว่าเอ๊ะ ขอชื่อนามสกุลจะมีผลอะไรกับเขาไหมเพราะว่า เดี๋ยวอาจจะยังไม่อยากเปิดเผยนะครับว่า มาขอลายเซ็น ต้องบอกว่าผมจะพูดเฉพาะชื่อครับ นามสกุลจะไม่พูดแต่เพียงแต่ว่าผมเก็บเป็นข้อมูลในข้อมูลเฉพาะตัวกับเพื่อนๆที่ได้ติดต่อกันเท่านั้นเองครับเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเพื่อนๆได้ขอมาจริงเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเราเองพยายามที่จะสงวนสิทธิ์ ส่วนบุคคลของเพื่อนๆไว้ด้วย และก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า เรื่องลายเซ็นนี้เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่ ขอลายเซ็นมา ลองตัดสินใจดู ถ้าเชื่อหรือสนใจก็ลองทักทายถ้าไม่เชื่อก็ศึกษาไปก่อนนะครับลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ หลายท่านอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงกันหรือไม่อย่างไรไม่เป็นไรครับแสดงความคิดเห็นกันได้ครับมองแย้งต่างมุมได้ และก็มีบางท่านอาจจะสงสัยเรื่องของธาตุเดือนเกิด ธาตุเดือนเกิดที่กับ เรื่องของ ศาสตร์ อีกด้านหนึ่งของแต่ละประเภทเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันครับ เรื่องของลายเซ็นผมแบ่งธาตุเดือนเกิดไว้แค่สี่ช่วงเท่านั้นเองนะครับ ดินน้ำลมไฟนะครับซึ่ง ของเรื่อง ศาสตร์ทางฮวงจุ้ยศาสตร์ทาง โหราศาสตร์ต่างๆนั้นเขาอาจจะแบ่งธาตุของบุคคลเป็นธาตุทองธาตุอะไรต่างๆธาตุเงินอะไรเงี้ย เราไม่ได้ไปถึงประเด็นนั้นในเรื่องของลายเซ็น งั้นเรื่องของธาตุเดือนเกิดเป็นเรื่องที่ผมนำมาใช้กับ เรื่องของลายเซ็นของเพื่อนๆแล้วครับ ดังนั้นลอง ตัดสินใจดูนะครับสนใจทักทายมาทาง ไลน์ ไอ ดี คณพจน์ไวศรี แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ ครับมาที่ประเด็นที่ตั้งไว้แล้วครับ ใกล้สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเราจะรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆท่านใดรู้สึกว่าเอ๊ะ เอาละเศรษฐกิจช่วงนี้เจอกันทุกท่านแล้วครับว่าเศรษฐกิจมันค่อนข้างถดถอย เศรษฐกิจค่อนข้างมีปัญหาเศรษฐกิจค่อนข้างทำให้ค่าใช้จ่ายของเรานี้ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างลำบากนะ ก็คือต้องใช้อย่างรอบคอบ หรือต้อง ยอมรับว่ากระแสของทางเศรษฐกิจเนี่ยทั่วโลก มันก็ส่งผลมาถึงประเทศบ้านเราด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าเพื่อนๆที่อาจจะไปลงทุน ทางการเงิน อาจจะลงทุนทางหุ้นอะไรก็ดีก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมันมีความเสี่ยงได้สูงในช่วงของเศรษฐกิจแบบนี้ ดังนั้นเพื่อนๆลองมาดูนะครับถ้ายังไม่มีโชคไม่มีอะไรเข้ามาลองปรับลายเซ็นดู การปรับลายเซ็นในรอบนี้ ก่อนสิ้นปีเนี่ย ผมทักเอาไว้ว่า ถ้าอย่างไรแล้วเราลองมาเซ็นเป็นลายเซ็นเชิงสัญลักษณ์ดู สัญลักษณ์ที่ให้ไปก็คือ Infinity หรือ หมายเลขแปด ที่เป็นเลขมงคลนะครับ ดังนั้น เรื่องของการค้าการขาย เรื่องของโชคลาภเรื่องของการเก็บเงินออม เราอาจจะใช้ Infinity หรือเลขแปดอยู่ในชื่อ ชื่อของท่านอาจจะ อ่าน ไม่ออกว่าเป็นอักษรอะไร แต่ที่ผมยกตัวอย่างนี่คือเป็นลายเซ็นเชิงสัญลักษณ์นะครับเพื่อเป็นการเปิดรับโชคนะครับ หรือถ้าท่านดีแล้วก็ใช้ตลอดไป ไม่ดีลองแก้ไขดูครับ ท่านก็สามารถแก้ไขได้เองเหมือนกัน ลองศึกษาไปร่วมกันแล้วครับ นะครับงั้นเรื่องของลายเซ็นมันเป็นความละเอียดอ่อนนะครับ และเป็นเรื่องที่เราเองสามารถแก้ไขได้เองได้ เพียงแต่ว่าท่านอาจจะมีภาระบ้าง ถ้าเกิดลายเซ็นนั้นท่านเอาไปทำประเภทของธุรกรรมลายเซ็นมันจะต้องเซ็นให้คงที่ เซ็นให้เหมือนกับที่ท่านได้ทำธุรกรรมไว้อาจจะเป็นปัญหาบ้าง แต่ถ้าท่านพอใจแล้วลายเซ็นนี้ท่านใช้ตลอดไปความคล่องตัวลายเซ็นจะไม่ผิดเพี้ยน นะครับงั้นผมจะยกตัวอย่างนะครับ ลายเซ็นที่เป็น Infinity Infinity นี้ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเป็นอะไรที่ไม่สิ้นสุดแล้วครับ โอกาสมาได้ตลอด คงอาจจะไม่เลือกว่าเป็นปีใหม่ไม่ปีใหม่นะครับ หรือจะเป็นช่วงไหนก็ตามงั้น Infinity เป็นเชิงสัญลักษณ์ ที่จะให้กับเพื่อนๆไว้ด้านหน้าก็ได้ไว้ด้านหลังก็ได้ ไว้ด้านหลังก็อาจจะเป็นเชิงคล้ายๆเลขแปด แล้วก็เป็นตัวไว้เก็บออมบั้นปลายชีวิตนะครับ แต่บางท่านอาจจะชอบสนใจเอาเลขเอา Infinity ไว้ด้านหน้านะครับ นี่ผมยกตัวอย่างเป็น Infinity ที่ไว้ด้านหน้า รูปทรงจะเอียงนิดนึงครับ พอพองามพอครับพองามพอ จุดนี้ก็เป็นจุดแหล่งสะสมเงินทอง และเราเปิดเอาไว้ครับให้เข้ามา งั้นตัวแนวนอนตรงนี้เป็น Infinity เราจะเฉียงอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเองครับนะครับเล็กน้อยพอนะครับเส้นปลายก็ให้พอประมาณอย่ายาวเกินไปนะครับยาวเกินไปก็มีผลกระทบเหมือนกัน ดังนั้นอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่จะแนะนำเพื่อนๆไว้ถ้าลองใช้ดูหรือ เอาแบบเรียบง่ายแบบนี้แหละครับ ถ้าท่านต้องการออกแบบให้ มีรายละเอียดขึ้นก็ลองออกแบบดูนะครับ นี้อีกแบบหนึ่งคือแบบที่ เอา Infinity ไว้ ด้านหลัง แบบนี้เป็นอักษรที่ผมยกตัวอย่างคืออักษรออ่างนะครับออ่าง แล้ว Infinity ไว้ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นตัวเก็บออมนะครับ ไว้บั้นปลายของชีวิตนะ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ดังนั้นรายละเอียดท่านอาจจะ ใส่อะไรที่มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ นะครับแล้วก็จะเอาเลขแปดไว้หน้าหรือไว้หลังก็แล้วแต่ความเหมาะสม แต่มันอ่านไม่ออกเพราะมันเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับถ้ายิ่งเอาเลข Infinity ไว้ด้านหน้าอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเนี่ยครับ มันจะเป็นเชิงสัญลักษณ์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันนี้ไว้ด้านหน้านะครับเปรียบเทียบกันดูไว้ด้านหน้ากับไว้ด้านหลัง เพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะครับ เป็นเลขมงคล เป็นสัญลักษณ์ที่ บ่งบอกถึงความไม่สิ้นสุดนะครับพร้อมที่จะ ต่อสู้เดินหน้าต่อไป นะครับอันนี้คือ จุดที่ทำให้เป็นแรงผลักดันให้กับเจ้าของลายเซ็นนะครับ ครับมาที่ส่งมอบลายเซ็นครับ ครับท่านแรกครับ คุณ คมสันนะครับคุณคมสันแคปหน้าจอนะครับ ลองฝึกดูนะครับถ้าชอบลองนำไปใช้ดูท่านที่สองครับคุณอภิสิทธิ์นะครับคุณอภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์ส่งลายเซ็นมาครับลายเซ็นเดิมใช้ได้นะครับ ผมจะไม่แก้ไขนะครับ ถ้าท่านสนใจอันใหม่ก็ลองใช้ดู อันที่สามครับ คุณมาริสามาริสานี่ขอภาษาอังกฤษมานะครับครับจัดไปครับ อันที่สี่ครับคุณก้านรงค์นะครับคุณก้านรงค์ ลายเซ็นใหม่นะครับอันนี้เป็นลายเซ็นใหม่ ส่วนลายเซ็นเก่าส่งมาสองแบบนะครับแบบเดิม กับแบบ ที่สองนะครับที่ใช้อยู่ก็ย้ำว่าแบบที่สอง ใช้ได้ครับนะครับแบบที่สองที่ คุณก้านรงค์ส่งมานะครับแบบที่สองใช้ได้ครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับถ้าใช้ที่อยู่แล้วยังแนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าดีอยู่แล้วนะครับถ้ารู้สึกไม่ชอบมันหรืออยากจะเปลี่ยนก็ลองดูที่ว่าเอารูปตรงนี้ไปปรับแก้ไขดูนะครับอันที่ผมได้ส่งไปนะครับ ครับท่านที่ห้าครับคุณ ชัยธวัฒน์นะครับคุณชัยธวัฒน์ และท่านที่หกครับ คุณนงลักษณ์นะครับคุณนงลักษณ์แคปหน้าจอนะครับคุณนงลักษณ์ครับทั้งหกท่าน ก็ พร้อมในครบถ้วนใน อี พี นี้นะครับครับเป็นประเด็นที่ผมตั้งไว้ก็คงเป็นเรื่องของ การแก้ไขลายเซ็นเพื่อเตรียมรับโชค ช่วงใกล้สิ้นปีนี้นะครับและรับปีใหม่ไปเช่นกันนะครับลองตัดสินใจดูนะครับถ้าท่านชอบเชิงสัญลักษณ์ ก็ใส่ Infinity ไป หรือจะใส่เลขแปดไว้ด้านหลัง หรือเป็นเลขแปดแนวนอนนะครับ อันนี้ที่ผมเรียกเป็นตัวอย่างที่มันมีความคล้ายคลึงกันแล้วครับ ดังนั้น ตัว Infinity ตัวเลขแปด ก็จะบ่งบอกถึงเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ เป็นเรื่องของโอกาส เป็นเรื่องของโชคลาภที่จะเข้ามา โอกาสก็เป็นประเด็นหนึ่งที่จะทำให้ท่านนั้นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแล้วครับ เป็นทางเลือกของท่าน งั้นท่านลองดูนะครับ ถ้าไม่สบายใจลองปรับแก้ไขดู ไม่ยุ่งยากครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ ก็คงฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับใน อี พี นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆ เตรียมรับความสุข ต้อนรับปีใหม่นะครับ โดยความสุขและความสบายใจ กับตัวเราและครอบครัวนะครับ แล้วก็ถ้าต้องเดินทางไกลก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังนะครับ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยครับ โชคดีรับปีใหม่ทุกท่านละครับ พบกับผมได้ใหม่ พศ ลายเซ็นชีวิตดีดีหลายเส้นต้องดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ